แท้งประปาหมู่บ้านวังจระเข้ค่ะ เดี๋ยวทางลงของเรา นู่น อันนั้นเป็นน้าแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่เล็ก จะลงไปทำน้ำกัน ดูทางครับพี่น้อง รองเท้าใครนะมังบือ
ไม่รู้เดี๋ยวก็หาเอาข้างหน้านู้นแหละรองเท้ารองเท้าถูกไหม
น้ำแห้งจัดเลยค่ะ
มาละแหละ
<laughs> มือกบ
ไม่สบายก็ลงมาด้วย
มือกบมือกบ
อยู่ว่าแต่อย่างนี้อยู่เนี่ยนะ เขาจะใช้ไหนนะ แล้วเขาจะเอาเช่าแล้วเนี่ย
สงกรานต์คนอื่นคืนเครง แล้วมาดูสงกรานต์บ้านเราค่ะดู สงกรานต์ทำน้ำ
โอ้那个那个就我
วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำประปาหมู่บ้านกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วก็แบ่งงานกันทำเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ปริมาณน้ำในแม่น้ำลำภาชีก็ลดลงเยอะมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้ำไม่ลึกเลยค่ะ น้ำยังไม่ถึงหัวเข่าเลยนะ เมื่อน้ำไม่ลึกใช่ไหมคะ หัวกะโหลกก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำขึ้นไปใช้ได้ ทีนี้เราก็ต้องมาร่วมมือช่วยกันค่ะ ทำการกรอกทรายลงในถุงกระสอบเลยนะคะ เพื่อที่ว่าตรงนั้นนะคะจะได้ลึกขึ้น แล้วก็เราก็จะกั้นถุงกระสอบทราย เพื่อที่จะได้กักเก็บน้ำค่ะ เมื่อเราขุดลงไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ปริมาณน้ำก็เยอะขึ้น และตรงที่ดูดหัวกะโหลกนะคะ มันก็ลึกขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะทำกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็มีน้าชีวันนะคะ ลงมาช่วยอีกแรงนึง มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ งานก็จะได้เสร็จไวขึ้นค่ะ เมื่อเรากรอกทรายไปได้พักหนึ่งนะคะ ถุงกระสอบทรายไม่พอค่ะ น้าก็เลยต้องกลับบ้านนะคะ ไปเอาถุงกระสอบทรายมาเพิ่ม แล้วทีนี้นะคะ พี่ชายก็ทำการวางแผนใหม่อีกรอบนึง ถ้าเกิดปริมาณน้ำขนาดนี้นะคะ ถ้าหัวกะโหลกดูดไปอาจจะไม่พอค่ะ เราก็เลยต้องขยายวงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำจะได้กว้างขึ้นค่ะ เมื่อคุยกันเสร็จนะคะ แต่ละคนก็จับอาวุธเลยค่ะ ไปทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน คนที่กรอกทรายก็กรอกทรายไป คนที่โกยทรายเข้าข้างๆก็โกยไปค่ะ ตอนนี้นะคะโกยทรายก็มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ น้ำก็เริ่มลึกขึ้น น้ำก็เยอะขึ้นแล้ว เราทำกันได้พักหนึ่งค่ะ ก็มีพี่สมคิดแล้วก็เจ้าเว่ลงมาช่วยอีกแรงนึงค่ะ ถึงพี่เขาจะมาช้านะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่มาเลย ถ้าเราทำกัน 4-5 คนนะคะ กว่าจะเสร็จก็นานเลยค่ะ แต่นี่ดีนะคะที่มีพี่ๆเขามาช่วย ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ไม่พอแล้วค่ะ พี่ๆนะคะ ก็ใช้มือโกยทรายขึ้นมาแล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะ พี่ๆเขาทำมาปริมาณน้ำก็เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่เราก็จะโกยทรายอีกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่พอ ถ้าเกิดว่าน้ำลดลงอีกนะคะ มันไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปใช้ได้ค่ะ เราก็ต้องมาโกยกันอีกรอบนึงจะทำให้เสียเวลา เราก็ทำทีเดียวเลยค่ะ กว้างๆไปเลย เมื่อเราโกยกันเสร็จนะคะ เราก็จะไปต่อเครื่องปั๊มน้ำค่ะ และตอนนี้นะคะน้าก็ไปเอาเครื่องปั๊มน้ำมาค่ะ จะมาต่อประกอบกัน หลังจากนั้นก็จะ test เครื่องดูค่ะ หลังจาก test แล้วนะคะ ปริมาณน้ำขึ้นแล้วค่ะ หลังจากน้ำขึ้นแล้วนะคะ เราก็ต้องรอสักพักหนึ่งค่ะ กว่าน้ำประปาจะมา หลังจากนั้นนะคะ ช่วงเย็นฝนตกนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ